ตรวจผลหวยมาเลประจำงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกสาม ก่อนอื่นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านจะไม่พลาดผลหวยด้วยนะครับ
สนใจติดต่อโฆษณาและพูดคุยกันได้นะครับพี่น้องครับทาง ไอ ดี ไลน์ และก็ Facebook ของรวมสาระ Channel นะครับพี่น้องครับอย่าลืมแอดกันไปทักทายกันนะครับผม
กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดผลหวยมาเลทุกงวดนะครับ ขอบคุณที่มาจากช่อง เอ วัน ครับ ผลหวยมาเลประจำงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม เลขสามตัวบนออก ห้า สอง สาม ห้า สอง สาม เลขสองตัวบนออก สอง สาม สอง สาม เลขสองตัวล่างออก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยมาเลประจำงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม เลขสามตัวบนออก ห้า สอง สาม ห้า สอง สาม เลขสองตัวล่างออก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ครับพี่น้องครับ